ก่อนจะเริ่มคลิปนี้เนี่ยทุกคนสงสัยกันไหมครับว่าทำไมไอ้เจ้า แอล เอ็ม จี หรือไอ้ Light Machine Gun เนี่ยทำไมเขาถึงเรียกว่าปืนกลเบากันวะทั้งที่หน้าตาของมันเนี่ยดูหนักอึ้งซะขนาดนี้อะนะผมก็เลยไปหาข้อมูลมาครับทำให้รู้ว่าอ๋อมันมีญาติของมันนะคือปืนกลหนักแล้วก็ปืนกลกลางเจ้าปืนกลหนักเนี่ยโดยทั่วไปแล้วมันจะหนักมากจนเกินความสามารถของคนที่จะสามารถพกพาได้ครับต้องใช้หลายคนในการยิงแถมมันต้องติดตั้งบนแท่นอาวุธอีกส่วนปืนกลกลางเนี่ยก็จะเล็กลงมาหน่อยครับแต่ถึงยังไงก็ต้องใช้ หนึ่งถึงสอง คนในการยิงอยู่ดีบางทีก็ต้องติดตั้งบนแท่นอาวุธเหมือนกันนั่นจึงเป็นคำตอบที่ว่าทำไมเจ้าปืนใหญ่เบิ้มเนี่ยถูกเรียกว่าปืนกลเบาเพราะว่ามันเบาที่สุดในตระกูลญาติมาแล้วนะครับโอเคกลับเข้าคลิปนี้กันดีกว่าในเกมนี้เนี่ยปืนที่ผมได้ใช้น้อยพอๆกับ เอส เอ็ม จี เนี่ยก็คือเจ้าปืน แอล เอ็ม จี นี่แหละครับที่ผมพูดไปด้วยรูปร่างที่เทอะทะหนักอึ้งวิ่งก็ช้าแต่วันนี้เนี่ยอยากจะลองเปิดใจเล่นดูแบบเปลี่ยน feel นะจากวิ่งยิงวิ่งยิงพลิ้วๆมาเล่นแบบหนักแน่นมั่นคงกันดีกว่าปืนที่ผมจะมาเล่นนั่นคือเจ้าปืนนี้ครับ พี เค เอ็ม ไม่ใช่อะไรหรอกครับผมได้ skin มามันสวยดีนะผมเลยอยากจะลองมาเล่นดูโอ้โหหนักอึ้ง ดูท่าทางแล้วน่าจะหนักจัดๆเลยครับดูดิเนี่ยผมไม่ค่อยอยากใช้เพราะว่ามันหนักเว้ยมันแบบเดินแบบอืดอาดยืดยาดนะ มันคนละ feel กับแบบไอ้พวก เอส เอ็ม จี หรือว่า Assault Rifle เนี่ยวิ่งฟึบปั๊บฟึบปั๊บฟึบปั๊บอย่างนี้นะมาเรามาลองยิงกันดูก็แล้วกันครับว่ามันจะเปลี่ยนใจผมได้ไหมให้การมาเล่น แอล เอ็ม จี นะฮะแล้วดูดินี่ขนาดยังไม่ได้แต่งอะไรนะครับเล็งโคตรช้าเลยครับเล็งช้ามากมาลองดูหนึ่งสองสามหัวนะ โอ้โหเว้ยพลังทำลายมันเร็วมากเลยครับคือแบบ ศูนย์จุดสอง วิร่วงเลยโดนหัวแล้วอกอ่ะหนึ่งสองสาม ศูนย์จุดสาม ใช้ได้นะครับนี่อ่ะเรามาลองไกลๆกันบ้างอันนี้ได้ห้าสิบเมตรนะหนึ่งสองสาม โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยแต่ได้อยู่นะเมื่อกี้มันดีดขึ้นนิดนึงแต่เราดึงลงมาได้นะครับแล้วแป๊บเดียวร่วงเลยนะแบบแป๊บเดียวจริงๆนะดูนะดูอีกที โอ้โหแป๊บเดียวครับหนึ่งวิ หนึ่งวิเท่านั้นลองระยะไกลไหมแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้ครับอันนี้น่าจะประมาณร้อยเมตรนับหนึ่งสองสาม โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวอ่าต้องแต่งในการเพิ่ม scope มานะครับโอเคถ้างั้นเราลองไปแต่งปืนเจ้าปืนนี้กันดีกว่าครับว่ามันจะออกมาสวยงามแล้วก็ยิงดีมากแค่ไหนนะครับ
เติมเกม Garena Delta Force ไม่ว่าจะคอมหรือมือถือในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าใครได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองแน่นอนเข้าไวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือก ถ้าเติมผ่านเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสุด สิบ เดือน ถ้าเติมในไลน์มีทีมงานคอยดูแล จะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนมีที่เดียวครับ Richman Shop
นี่ครับหน้าตาหลังจากที่แต่งมาเรียบร้อยนะทุกคนบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มสุดๆแล้วดูนี่ครับ โอ้ยหนักมาก <laughs> หนักมากดึงเข้าเออ สุดกำลังในการยกขึ้นช้าโคตรบอกเลยว่าใครที่แต่งปืนเนี่ยส่วนมากเขาชอบการประทับเล็งยิงที่เร็วเพื่อตอบโต้ได้ทันใช่ไหมแต่ว่าปืนนี้เนี่ยขัดใจร้อยเปอร์เซ็นต์หนักมากเออ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้พวกการเล็งยิงเร็วอยู่เลยครับเพราะว่าเราจะทำการตั้งป้อมแล้วก็ดักคนที่กำลังจะวิ่งแบบว่าไม่ดูตามมาตาเรืออะไรอย่างนั้นนะเรียบร้อยโดนเราครับบอกเลยมาเรามาลองดูกันว่ามันจะดีดไหมเราเริ่มจากไกลเลยใกล้ๆเรามันรู้อยู่แล้วว่ามันยังไงก็สองวิครับเรียบร้อยมา เราจะยิงแบบว่าไม่ตั้งขาตั้งก่อนนะครับดูซิว่าเราจะรอดไหมหนึ่งสองสาม ร้อยกว่านัดบอกเลยกาดเข้าไปแล้วนิ่งโคตรโอ้โหได้ตายเป็นเบือบอกเลยถ้าวิ่งมาแบบนี้คือแบบตายเป็นเบือครับ โอ้โหอย่างมันปืนแม่งมันเวอร์เลยว่ะทุกคนนี่ขนาดยังไม่ได้เล่นนะครับยังรู้สึกว่ามันเลยเว้ยบอกเลยนะถ้าแบบตั้งป้อมดีๆเนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็รอคนแบบวิ่งผ่านแล้วก็ เข้าไป เข้าไปแบบเนี้ย เข้าไปแบบเนี้ยโอ้โหผมบอกเลยนะต่อให้มันมีเก้าชีวิตเนี่ยมันก็ตายจนครบเก้าชีวิตเลยครับโอ้โหดูดิ โอ้โห โอเคผมอยากเล่นแล้วแล้วดูขนาดปืนนี่ทุกคนโคตรยาวไม่ว่าใช่ปืนกลเบาเลยครับมันจะกลายเป็นปืนกลหนักอยู่แล้วนะน่าจะสูงเท่าตัวอูรุตเลยครับถ้าถ้าเอามาตั้งกับพื้นนะแบบสูงเท่าตัวเลยผมว่ามาดูของแต่งกันว่าผมแต่งอะไรไปบ้างครับเจ้าปืนโตปืนนี้นะครับทุกคนมาที่อย่างแรกเลยครับเป็นลำกล้องปืนใช้ พี เค เอ็ม Horizon Heavy Barrel ครับเรื่องการควบคุมเรื่องระยะยิงมาเยอะพอสมควรเลยอันที่สองปากกระบอกปืนตอนแรกผมใช้อันนี้ครับกระทาตอมที่ผมใช้ประจำนะแต่ว่าผมมาเจออันนี้ครับ Russian Suppressor เพิ่มการควบคุมมาถึงสิบเลยนะครับแบบเยอะโคตรอันต่อมาขาตั้งรางครับอันนี้จำเป็นด้วยความที่เราแบบไม่วิ่งยิงอยู่แล้วเราจะตั้งป้อมยิงเลยครับก็เลยเอา พี เค เอ็ม Bipod นี้มานะครับอันต่อมา grip หน้า ผมเลือกใช้เป็น grip เล็ก อาร์ เค ศูนย์ for Grip นะครับได้เรื่องการควบคุมแรงดีดนิดหน่อยแต่ว่าไม่เสียการบังคับเยอะอย่างน้อยให้มันมีไว้บ้างก็ดีนะการบังคับนะอันต่อมาที่รางด้านบนครับนี่เพิ่มการบังคับขึ้นมาหนึ่งเอาเหมือนแบบเหมือนเป็นน้ำทิพย์ชโลมปืนนะฮะให้มันแบบไม่หนักมากเกินไปนะอันต่อมาที่กล้องติดปืนครับผมใช้เป็น หนึ่งจุดห้าต่อห้า นะสามารถยิงได้ทั้งใกล้และไกลเลยอันต่อมาพันท้ายใช้เป็น พี เค เอ็ม Zenitco Stock นะครับอันนี้สต็อกแบบแปลกๆไงไม่รู้เหมือนกันไม่เคยใช้ grip หลังครับใช้เป็น อาร์ เค ซี Rear Grip นะครับช่วยเรื่องการควบคุมและการบังคับต่อมาเป็นที่ magazine ครับก็จัดไป Extended Magazine ครับเป็น magazine ที่ใหญ่สุดเลยหนึ่งร้อยยี่สิบห้านัดยิงกันเพลินๆแล้วก็จะมีการปรับเทียบเหมือนเดิมนะฮะใครอยากตามผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถกด pause แล้วก็ดูได้เลยจะได้ตามผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โหแล้วทำไปด่านตอนกลางคืนอีกครับแถมยังเป็นฝ่ายบุกอีกนะโคตรเสียเปรียบเลยว่ะถ้าเราเป็นฝ่ายกันเงี้ยเราตั้งป้อมยิงสบายๆชิวๆเลยแต่ว่าดวงไม่ดีนะได้เป็นฝ่ายบุก มาครับโอ้ โหจะมอง
Neutralize the enemy and take over all sectors.
เห็นไหมเนี่ย มืดตึ๊บเลยลุงนี้น่าจะเอากล้องโอ้โหหนัก หนักมากนี่เลยป้อมปืนเราจะเข้าแล้วนะเราจะเข้ากันดีกว่าครับโดดหลบมาก่อน โดดหลบมาก่อน ไหนดูซิมีใครอยู่เปล่า
มีใครอยู่เปล่ามีนะตรงนั้นชัดเจน โอ้เดี๋ยวนะผมผมหาไม่เจอเว้ยโอ้โหคือมันคนเยอะมากเลยไม่มีมุมยิงเลยครับ วิ่งข้ามก่อนฮึบโอเค นี่แหละของนี้แหละผมว่าเป็นของเราแล้ว ขึ้นมาโอ้โห แม่งเอ้ยปืนมันระยะใกล้นะครับมันลูดปลื้ดหายเลยแม่งเอ้ยเหมือนจะยากกว่าที่คิดว่าในการบุกครับแม่งเอ้ยเหมือนมันจะไม่ใช่มุมเราเลยครับลูกหนึ่งสวย แม่งสโมกเฉยเลยเห็นนะ หามุมสวยๆยิงดีกว่าทุกคน ไม่โดนล่วงหนึ่งโอ้โหได้อยู่ครับความนิ่งนี่มาอะไรกันความนิ่งนี่มาอะไรกันโดนโดนลูดเรียบร้อยล่วง โอ้โหชิบหายเหมือนมากลางดงเนี่ยเราอยากโอ้โหหรือบนนี้ หรือบนนี้ไง หรือบนนี้ไง โดนแล้วมึงพวกมึงโดนแล้วตายกันเป็นเบื่อเลยพวกมึงเอ๋ย ตายกันเป็นเบื่อเลยพวกมึงเอ๋ยลาก่อน เอาให้เอาล่วงเอาให้ล่วงเอาให้ล่วง ไป รัวไปรัวไปไกลเราก็ได้ไกลเราก็ได้อยู่โอ้โหไกลมันไกลเกินแล้วไกลเกินไปนะฮะเอาใกล้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่ายิงง่ายกว่าเราเรียกกันก่อนเราขึ้นไปใหม่เอาหนึ่งเอาใหม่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 เราได้ที่ดีแล้วเราได้ที่ดีแล้วเราเชื่อมั่นในที่ของเรานะ ขึ้นมาแล้วก็เจ วาง เจวางแล้วก็ ลวกโอ้โหเป็นเบื่อผมบอกเลยเป็นเบื่อลวกเป็นเบื่อ ลวก โอ้เดี๋ยวมันมีคนเห็นผมแล้วมา นั่งไงไอหมอไอหมอไอหมอโดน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 รัวโดนรัวมันเหมือนจะไกลไปวะทุกคนคือมันไกลไปนะ คือเราเล่นระยะระยะแบบไกลเกินก็ไม่ได้เราไม่ใช่ sniper นะครับ เรายิงกดให้มันเจ็บเนี่ยมันมันก็ทรมานมากพอแล้วครับนี่ไงรัวไปลูดลืดหนึ่งไปแล้วหนึ่งครับ มาไหม มาไหม หนึ่งโอ้โหเยอะเลยสอง สามนี่สามโอ้โหแม่งเลยมีคนเห็นครับส่วนผมปรึ๊ดเลยโอ้โหอยู่ไกลนะอ่าแล้วเรามีหมอไงแต่ไม่มีกระสุนเลยครับกระสุนจะหมดมาแม็กสุดท้าย แม็กสุดท้าย มาหนึ่งแล้วนะปรืดได้ไหมปรืดได้ไหมปรืด ล่วงล่วงโอ้โหไม่ล่วงอีกนิดเดียวเต้แม่งเอ้ยไปเอากระสุนกันนะเสียดายที่เราเป็นเป็นฝั่งบุกครับถ้าเราเป็นฝั่งกันนะน่าจะฟินกว่านี้นะเอามาโอ้โหบนสนามเพาะงั้นบนสนามเพาะอย่างนั้นบนสนามเพาะอย่างนั้นล่วงอีกหนึ่ง โอ้โหใครขึ้นมาสนามเพาะโดนบอกเลยโดน โดนเล่นแบบเนี้ยล่วงดิเฮ้ยระเบิดโอ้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  โอ้ยโอ้โห เปิดวาง โอ้ยเราก่อนเราก่อน โอ้โห ได้นะดีเราเราตั้งปืนทันนะแม่งโคตรหนักเลยเมื่อกี้ไอ้ที่ลองโอ้ยโอ้ยไม่ใช่แล้วปืนหนักจัด มองหาคนยากยังวะ รัวนี่ไงมาดิ ช่วยเอ้ายังตายไปแล้ว โอ้โหมันเข้ามาเกียร์เราตรงนี้เลยไม่ได้ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอกแบบนี้แหละผมว่าได้อยู่มา มาเราเคลียร์ให้เราเคลียร์ให้เลยฮะใครขึ้นสนามเพาะเสร็จเราผมพูดเลย นั่งไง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 ลงหนึ่ง ขึ้นมาเยอะแม่งลงมาเยอะ ขึ้นมาแป๊บเดียวมันขึ้นมาแป๊บเดียวกันอ่ะมันไม่ได้ขึ้นมันไม่ได้ขึ้นนานนะฮะ พวกขึ้นนานก็เดี๋ยวดิแม่งแป๊บเดียวแม่งลงไปละ เฮ้ยขึ้นมาสักที ลงหนึ่ง แม่งมองไม่เห็นเลยครับคือมันมืดด้วยแหละประเด็นดีสุดที่พอครับ ล่วงไปสอง ไม่ไหวแล้วบูแม่งเลย บูแม่งเลยไหนๆก็ตั้งป้อมไม่ได้แล้วมันแม่งยากเหลือเกินบูแม่งเลย บูแม่งเลยมา เอื้อ การที่เราตะวันนั่งวิ่งบวกเนี่ยเราเสียเปรียบจัดเลยครับปืนก็ดึงช้าหนักก็หนัก เกือบแล้วเกือบแล้วใครวะ มายิงสวนกันดิยิงสวนกันมาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิ บอกเลยว่าการรัวๆครับเอาหัวโผล่มาก็เรียบร้อยอ่ะ โอ้โหรัวไปอย่างนี้แจ่มเลยครับโอ้โหมุมสวยมุมสวยผมรอมุมสวยจัดตรงนี้ ไหนอยู่ไหนบ้าง นี่ไงมุมเลยสวยได้หนึ่ง มีอีกไหม มีอีกไหม ไม่มีใครผ่านไม่มีใครผ่านกล้องเลยครับทีนี้หมดเกลี้ยงเลยมีไหม โอ้โหได้เลยมุมเนี้ยมุมเนี้ยสวยเลยเนี่ยหนึ่งไปแล้วหนึ่งครับ ได้หนึ่งสองโอ้โหมาแจ่มเลยอย่างนี้ บอกเลยมุมนี้สวยมาก หนึ่งสองสามสุดละสี่สิบนัด มาสิเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามามาสิผมทนายทนายส่องมาครับ ทนายส่องมานะ เราส่งของขวัญไปให้มันหน่อยดีกว่าทุกคน รายการยิงยิงไงวะอันนี้เป็นกดแล้วก็ ยิงขึ้นฟ้ามาหามันรถไฟฟ้ามาหานะเธอ บึ้มโอ้โหไม่ตายเลยถ้ามันล่วงนะฮาอยู่ครับอ้าวตาย <laughs> ส่องดีนักนักส่องแล้วต้องโดนนักเอากระสุนหมดชิปหายแล้ว ไปเอากระสุนกันนะตรงนี้กำลังดีเลยนะโอ้ยถ้าเรามีแบบว่าแอสตราสักคนหนึ่งคอย คอยป้อนกระสุนให้ผมบอกเลยว่าชิวๆยิงได้ทั้งวันยิงได้เป็นปีนะฮะ ดีดีสุนให้พร้อมครับไป ไปกันต่อเอื้ออย่าเหยียบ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 กันอย่าเหยียบกันอย่าเหยียบอย่าเหยียบหน้ากัน โอ้โหโอ้โหโอ้โหที่หายแล้วครับ ล่วงหนึ่งเอื้อ พอไม่พอไม่ได้อยู่ในที่ของเราปุ๊บเจ๊งเลยครับ เจ๊งสุดๆ โอ้ชิบหายไม่ใช่ที่เราสุดๆเลยตรงนี้ไม่ใช่ที่เราสุดๆเลยโอ้ย โอ้ยไม่ใช่ที่เราเออไม่น่ารีบบุกเข้ามาเลย โอ้ยได้อยู่นะโอเคยังไงก็ต้องบุกแล้วครับจังหวะนี้ยังไงก็ต้องบุกแล้วเว้ยเอาซีมาก่อน เอาซีมาก่อน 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 อย่านะออกมาออกมาได้แล้วครับได้แล้วสวยสวยโอ้โหแรงรอดเรายอดแรงรอดมาอยู่ได้ไงเฮีย โดน missile เลย เอา missile ลงมาช้าไปหน่อยนะเราโดนเราได้เราได้เราได้จุดไปแล้วไงสบายเลยอย่างนี้ เราไปกันต่อได้เลยครับ สวยเลย ไอ้พวก ไอ้พวกนี่ไอ้พวกไอ้ไอ้พวกแหลมมาข้างหน้านะฮะโดน mark หมดตำแหน่ง อุ้ยมาสนายยิง ข้างบนโอ้โหข้างบนเยอะจัดเลย ไปกันต่อเพื่อนไปหามุมสวยผมต้องไปทางซ้ายผมมาไปทางซ้ายชัวร์ผมอะ ผมไปทางซ้ายนะ นี่เราขึ้นเราขึ้นเสานี่ไปเลยเราขึ้นเสานี่มาเลยมาอยู่ฝั่งนี้เลยครับผมว่าแจ่มผมว่าของดี ผมกลัวคนด้านซ้ายนี่แหละงั้นผมเอานี่ปิดนะฮะ โอเคเสร็จผมละหนึ่งไปเลยสอง สาม โอ้โหแม่งเอ้ยมันยิงสวนกันมาครับ ล่วงเลยแล้วมีหมอไงผมอยู่ต่อ ผมบอกเลยผมอยู่ต่อโดนไอ้หมอเวรนั่นยิงผม โอ้โหมันมันหนีไม่ได้ครับช่างมันได้อยู่ขึ้นมาสวยไอ้หมอนี่แหละไอ้หมอนี่แหละไม่ใช่หมอแต่ว่าเป็นเพื่อนมันเราเคลียร์มันก่อน เอาดิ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 จะรอดไหมล่ะกระสุนมีร้อยกว่านัดอะจะรอดไหมล่ะสวยเลยดีหนึ่งเราได้อย่างเร็วเลยครับเราขึ้นมาคุม ฝั่งขวานี่คือแบบว่าไม่มีใครเข้าได้นะครับแจ่มเลยนี่อย่าล่วงไปซะจะเข้ามาก็โดนผมยิงล่วงครับโอ้โหมันแบบว่าคุมให้เพื่อนได้ดีมากนะเราไม่ได้แบบว่าเป็นแบบพวกพระเอกอะไรอย่างนั้นแต่ว่าเราเป็นคน คุมให้ให้ให้พระเอกทำงานได้นะครับ ทำงานง่ายขึ้นเราเปลี่ยนมุมเราเปลี่ยนมุมละ เรามาเล่นมุมข้างบนนี่แทนนะเราจะได้มีมุมในการยิงสวยๆนะ เพราะว่าเราสามารถ นี่เราสามารถแบบนี้ได้ว้า เออ นี่เราสามารถแบบนี้ได้ครับขึ้นมา คาถาเสกกำแพงวาลี วางแล้วก็ ล่วงไปทีหนึ่งสอง สาม สี่ โอเคได้อยู่ อู้แต่เจ็บที่หมายนะ ห้าโอ้โหมาแจมบอกเลยถ้าไม่มีใครไม่มีใครหลอยหลังเราเราสบายครับชิวๆได้เลยตัวเจขึ้นมาแล้วก็ป
อย่างน้อยมันก็เจ็บครับอย่างน้อยมันก็เจ็บนะเอาให้มันเจ็บก็ยังดีครับ แค่เจ็บเราก็ได้เปรียบแล้วเพื่อนเราก็สามารถแบบยิงได้ง่ายเฮ้ยทำไมฝั่งนู้นตายง่ายจังพวกแอสซาวอาจจะคิดอย่างนั้นนะครับไอ้ที่ไหนได้เราเป็น เราเป็นคนปิดทองหลังพระนะ โอ้ยแตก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 เฮ้ยแตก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 ภาษาวาลีขึ้นมาอีกรอบนึง ดีสุดในพร้อมหมด กระสุนผมจะหมดเลยนะ น่าจะเหลืออีกแม็กสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวเราต้องวิ่งเข้าแล้ว วิ่งไปหากระสุนแล้ว เจวางแล้วก็ ยิงรัวไป ยิงรัว assist assist รัว assist รัว assist รัวแล้วก็ Q รัวครับ โอ้โหโอ้โหแม่งกระสุนหมดแล้ว ถ้าถ้ามากกว่านี้เราจะได้โอ้โหมาเลยครับมาแล้วครับมีคนวางกระสุนใกล้แบบนี้ผมทำงานได้ยาวๆมีผมทำงานได้ยาวๆครับเข้าไปเลยเพื่อนไม่ต้องกลัว เข้าไปเลยเพื่อนไม่ต้องกลัว มีผมอยู่ไม่ต้องกลัว เข้าไปเลย ดีหนึ่งก็โดนนะเนี่ย รัวไปทำอะไรกันอยู่โดนโดนนะโดนนะโดนนะ โดนอีกโดนโดนล่วงล่วงทีโอ้โห แม่งไกลเกินกว่าจะล่วงแม่งสุดท้ายแล้ว ก่อนที่เราจะชิบหายครับ ก่อนที่เราจะงานเข้า กด กดเจขึ้นแล้วก็ทับบา ล่วงล่วงซะหนึ่ง สอง ใครมันยิงสวนกลับมาวะโอ้โหใครมันยิงสวนกลับมาวะโคตรเจ็บเลยไอ้นี่อีกแล้ว ไอ้บินไอ้โอ้โหมีคนมาฮิวมีคนมาฮิวไงแล้วมีคนมาฮิวครับ วางต่อวางหาวาลีต่อ แล้วเจ โอเคเพื่อนสวยเลยอย่างเงี้ย มาดิมาดิ โอ้โหโอ้โหกระสุนหมดแล้วทุกคนดูก่อนทุกคนไปเอากระสุนกันเดี๋ยวมาแป๊บนึง เดี๋ยวมานะแป๊บนึงนะ เอาละไปรีกระสุนกัน จัดไป วางแล้วยิงโอ้โหมองแล้วไม่เห็นเลยมองแล้วไม่เห็นเลยโอ้ย มองแล้วไม่เห็นเลยโอ้โหฝั่งแม่งใช้นี่อีกแล้ว ฝั่งแม่งใช้ รัวไปรัวไป ผมไม่สวยอะไรตรงนี้ โอ้โหเรียบร้อยแพ้เลยครับ คือเราจะให้เขาให้เราเข้าไปบุกเราก็ทำไม่ได้เว้ยเราได้แค่แบบว่าอยู่ข้างนอกคอยยิงสนับสนุนเพื่อนนะครับก็ถือว่าแปลกใหม่ดีนะสำหรับสไตล์การเล่นของเรานะปกติวิ่งยิงกันพลิ้วๆนะฮะเปลี่ยนสไตล์มาตั้งป้อมยิงกันบ้างก็สนุกดีเหมือนกันแต่ว่าต้องหา position ดีๆหน่อยครับถึงจะได้ kill เยอะๆนะใครชอบสายนี้ก็ลองไปแต่งเล่นดูกันได้ครับโอเคถ้างั้นคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละเจอกัน